สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนๆจ้า ประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาธนูหรือราศีธนูค่ะ ช่องของนารายึดมาที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายนถึงวันที่ 20 ธันวาคมค่ะสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีธนูก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราลัคนานาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปก็ลองไปคลิกทำตามดูเนาะซึ่งการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดนะคะที่รักสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์ให้เป็นประจำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวนาราจะอ่านนะคะโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบอีกทีนะจ๊ะเรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตามหลักโหราศาสตร์ดวงดาวสำหรับชาวลัคนาธนูราศีธนูจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษแล้ววันที่ 21 นะคะเมษายนดาวศุกร์ย้ายตามเข้ามาซึ่งจะไปสถิตอยู่ในเรือนที่ 5 ของคุณนะคะ 1 2 3 4 5 นะเรือนที่ 5 ของคุณนะถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่อาจจะมีความรู้สึกว่าไปออกงานเลี้ยงงานรื่นเริงงานสังสรรค์เนี่ยมีโอกาสที่จะเจอนะการไปพบปะเพื่อนฝูงสังคมนะคะไปออกงานรื่นเริงเจอแน่ๆนะคนโสดนะก็พาตัวเองออกไปพบปะผู้คนนะคะมีโอกาสที่จะพบรักได้นะจ๊ะแล้วก็นะคะคนที่มีคู่ที่ไม่ที่มีประเด็นนะมันจะเป็นจังหวะเวลาที่ความรักอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันไม่เคลียร์อะไรที่มันแบบรู้สึกแบบ ลังเลสงสัยและไม่แน่ใจอ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันจะมีฟูลมูนในรีบ้าเนี่ยนะ 1 2 3 4 5เนี่ยมันทำมุมตรงข้ามนะคะคือมันจะเป็นสภาวะที่อะไรที่มันไม่ชัดเจนที่มันคาราคาซังหรือมันไม่จริงหรือคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาโสดไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวความจริงก็จะถูกเปิดเผยเองนะเพราะฉะนั้นให้ปล่อยวางไปไม่ต้องไปโฟกัสว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นคนนู้นมันจะต้องเป็นคนนี้มันจะต้องเป็นคนนั้นปล่อยเลยค่ะเพราะถ้าคนที่มี energy เป็น soulmate ยังไงเขาก็อยู่ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเข้ามากระทบเนาะสำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นจังหวะเวลาที่คุณและคู่โอ้โหจะบอกว่าโรแมนติกซาบซ่านมากเป็นสภาวะที่แบบอะไรจะหวานปานน้ำผึ้งพระจันทร์ขนาดนี้นะคะเป็นสภาวะที่คุณและคู่อาจจะชวนกันไปสถานที่ที่โรแมนติกสถานที่ใกล้น้ำเดินทางท่องเที่ยวหรือวางแผนเที่ยวร่วมกันนะเป็นสภาวะที่จะบอกว่า คือรู้สึกดีอ่ะคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะ เป็นจังหวะเวลาที่ความรักมันสุกงอมมากๆเลยนะสำหรับบางคู่นะแล้วคู่ที่แต่งงานกันมานานแล้วรอคอยการมีน้องก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะได้ข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรเนาะแต่คนที่ไม่พร้อมก็ป้องกันตัวเองด้วยนะจ๊ะอันนี้คือสิ่งที่นาราเตือนนะจ๊ะสำหรับคนที่ไม่พร้อมที่จะมีน้องเนาะเดี๋ยววันที่นะคะ3 เมษาดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษดาวพุธย้ายตามเข้ามาซึ่งดาวพุธเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6 7โอเคดาวพุธเป็นดาวคู่ครองจริงๆของคุณนะมีโอกาสมากๆนะที่จะเจอหรือได้พูดคุยสานสัมพันธ์กับใครใหม่ๆโดยเฉพาะคนโสดเพราะฉะนั้นพาตัวเองออกงานสังคมนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีนิวมูนด้วยเนี่ยมีโอกาสได้เริ่มต้นได้พบปะผู้คนที่เป็นสังคมใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้นะ แม้กระทั่งคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณและคู่นะคะได้ไปพบปะสังคมใหม่ๆได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆได้ไปทำอะไรร่วมกันซึ่งเป็นความรู้สึกที่มีอารมณ์โรแมนติกหวานซาบซ่านมากเลยนะต้องบอกแบบนี้นะคะแล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองว่าถ้าเป็นจังหวะเวลาที่จะพูดคุยเคลียร์กันจริงจังเนี่ยมันยังไม่ใช่จังหวะเวลาอยากจะให้รอช่วงที่ดาวพุธเนี่ยนะคะมันย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนไปก่อนซึ่งน่าจะเป็นประมาณ พฤษภานะถ้าจริงๆเนี่ยมันจะมีดาวพุธเดินถอยหลังนะคนเก่าๆเขามีโอกาสวนเวียนได้แต่จะเป็นช่วง30พฤษภาเป็นต้นไปเดี๋ยวเราค่อยไปดูดวงในพฤษภาอีกทีนึงเนาะแต่จังหวะเวลานี้นะคะนาราอยากจะบอกว่าให้ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานและการดูแลใส่ใจตัวเองไปก่อนแล้วคนที่มีคู่ที่มีประเด็นถ้าเรารีบคุยรีบเคลียร์ตอนนี้นาราว่ายังไม่ใช่ระยะเวลาที่ดีในการเคลียร์แต่ถามว่าจะเคลียร์ได้ไหมถ้าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันไม่แน่ใจมันให้สถานะไม่ได้เคลียร์เลยได้ไหมคะเคลียร์ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีนะคะ new moon ตรงนี้เริ่มต้นใหม่ได้พูดคุยได้แต่บางทีอยากจะบอกว่า new moon เนี่ยเข้าใจเดี๋ยวนาราจะยกตัวอย่างเห็นภาพเนาะ new moon มันคือลักษณะพระจันทร์ที่มันเป็นเสี้ยวๆแสดงว่าแสงมันนิดเดียวหมายความว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราตัดสินใจหรือพูดออกไปเนี่ยมันอาจจะเห็นอะไรไม่ชัดนาราเลยอยากจะให้รอจังหวะเวลาที่มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนจะดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็เราไปโฟกัสตัวเองใครจะอยู่จะไปก็ช่างเขาเนาะอันนี้คือคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะจ๊ะเดี๋ยว ดาวศุกร์นะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในวันที่14เมษายนนะคะถ้าเป็นคนโสดก็มีเวลาก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะพบปะจากการที่ไปทำงานพบปะจากคนที่ทำงานนะคะพบปะจากการไปยิมไปอะไรนะไปอะไรที่มันเป็นประจำอ่ะนะไปร้านกาแฟประจำไปร้านอาหารประจำไปที่ไหนที่คุณไปเป็นประจำมีโอกาสที่จะเจอได้นะคะคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยนาราบอกแล้วเนาะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานการดูแลใส่ใจตัวเองซะมากกว่าเนาะส่วนคนที่มีคู่ที่มีประเด็นข้ามไปเลยค่ะเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ โรแมนติก สดใสสดใสซับซ่านนะคะช่วงนี้อาจจะออกแนว18บวกด้วยนะคะบางคู่นะคะอันนี้ก็แอบอิจฉาเล็กน้อยนิดนึงเนาะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะ จะเป็นจังหวะเวลาที่อาจจะไปเจรจาติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะคะ ในเรื่องของความรักและการเงินซะมากกว่าเนาะ คือมันจะเป็นจังหวะเวลาที่เริ่มต้นเรียนรู้นะคะ คนใหม่ๆ รู้จักคนใหม่ๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะนี้เนาะ ทีนี้นะ เมื่อดาวตอนนี้ดาวมันทำมุมมีถึงอังคารอยู่ในเรือนคู่นะ แล้วก็มันไม่ได้ทำมุมเสียนะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของสภาวะอารมณ์ซะมากกว่า เนื่องจากว่าอังคารเป็นดาวแห่งโมหะโทสะ มันทำมุมฉากเนปจูน ทำมุมฉากพุธนะ คู่ที่มีประเด็นนารามองว่าบางคู่ตอนนี้ที่ไม่เหมาะที่จะคุยกัน เพราะว่ามันมีดาวฉากอยู่ในเรื่องของความคิดทัศนคติและคำพูดเนาะ บางทีมันจะเป็นสภาวะที่คุยกันแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะเข้าใจกันยากนิดนึง ก็เลยอยากจะให้ดาวมันทำมุมที่ดีก่อน เพราะเดี๋ยวพุธมันย้ายมาเนี่ย มันจะเริ่มทำมุมที่คลายขึ้น มันจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไงอังคารเนี่ย มันก็ยังทำมุมฉากกับเนปจูนอยู่ ก็ยังอยากจะให้ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะ บางทีเราอาจจะแสดงตัวตนแบบ คือเรารู้สึกอย่างนี้ แต่เราไม่สามารถแสดงออกมาได้ก็ได้สำหรับบางคู่ หรือบางคู่อาจจะเป็นตรงกันข้ามเลย คือแสดงออกมาก คือเมื่อก่อนอาจจะยอม เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแสดงตัวตนมากกว่าปกติก็ได้เนาะ อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันแล้วแต่บริบทของแต่ละคู่เนาะ เพราะเนื่องจากว่านาราอ่านแบบกลางๆให้นะคะ ที่รักเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ดวงดาว เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ The Devil เห็นไหม เรือนที่5มาเลย คือระวังเหมือนกันเนาะ เราจะไปพัฒนาการกับคนที่โสดไม่จริงนะ ชาวธนูบางท่านนะ ไปพัฒนาการกับคนที่ไม่ดี อันนี้ก็ต้องระวัง โอเค อ่ะ นะคะ จัดไพ่นิดนึง ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ The Devil มีไพ่ Major Arcana มากี่ใบเนี่ย ใบหนึ่งนะ The Devil นะคะ ไพ่ตรงกลางเนี่ยนะคะบางคนนะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นก่อนแล้วกันเนาะนาราจับพลังงานได้เป็นของคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะ มันเป็นสภาวะที่คุณไปเกี่ยวข้องกับใครสักคนหนึ่งแล้วมันค่อนข้างตัดกันยากด้วยนะสำหรับบางคนเนาะ มันเป็นสภาวะที่คุณก็อยากตัดนะคิดอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่รู้สึกว่าคนที่คบอยู่มันมี energy ของความแบบมันไม่ใช่อ่ะนารามันเหมือนกับยิ่งคบมันยิ่งแย่ลงอ่ะมันยิ่งคบมันแต่บางทีมันตัดยากมันตัดกันยากไม่รู้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้เนาะ ถามว่าสภาวะที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันจะจบลงได้ไหมมันจะตัดสินใจโป๊ะเชะเลยได้ไหมถ้าถามว่านะคะ มันมีความรู้สึกว่า ตามที่นาราอ่านดวงดาวเนี่ยมันจะตัดได้ไหมมันขึ้นอยู่กับคุณนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเนาะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณรู้สถานการณ์ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่บางทีคุณเลือกที่จะไม่ตัดนะคะแต่ถามว่าถ้าจะคีปไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยได้ไหมได้ทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณค่ะชาวลัคนาธนูราศีธนูสำหรับผู้ที่มีประเด็นมันอยู่ในกำมือของคุณเลยคุณจะทำอะไรนะคุณจะ move on คุณจะเปิดโอกาสคนใหม่มามีหมดแต่คุณยังไม่เลือกที่จะตัดนะคะในระหว่างที่คุณคาราคาซังอยู่กับคนคนนี้มันมีคนใหม่เข้ามาด้วยเข้ามาหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีๆให้หรือคนที่เขาจริงใจกับคุณมีแต่คุณไม่เอานะคะคุณไปโฟกัสอย่างอื่นคุณไปมองทางอื่นไงนะคะมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ ไม่รู้ยังไงสับสนนะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่โสดนะมันเป็นสภาวะที่มีคนเข้ามาจีบๆนะบางคนเนาะหรือเป็นสภาวะที่คุณแบบไม่เอาอ่ะนาราไปโฟกัสเรื่องการทำงานการทำมาหากินดีกว่าหรือไปโฟกัสในเรื่องของการงานจะไม่มีเวลามีแฟนจะไม่มีเวลาไปให้ใครไปจีบใครหรือมีใครมาจีบก็ได้เนาะคนโสดแต่กำลังจะบอกว่าสถานการณ์มันจะบังคับให้คุณต้องเจอคนคนหนึ่งซึ่งทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ โหมาจริงอ่ะมาแบบมาจีบแบบ จีบจนคุณกลัวเคยเจอไหมคนโสดอ่ะบทจะไม่มีก็ไม่มีบทจะเข้ามาก็แบบจีบจนคุณกลัวคือเขาลุยหน้าลุยหนักเต็มที่มากนะคะเป็นสภาวะแบบนี้เนาะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าบางทีบุกมากไปไหมซึ่งนารามองเห็นเนี่ยมันมีทั้งคนที่เป็นธาตุไฟและคนที่เป็นธาตุไม่ใช่คนที่มีธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน เข้ามาในชีวิตคุณแน่ๆแหละนะคะธาตุไฟก็ เมษสิงห์ธนูธาตุลมก็เมถุนตุลกุมแล้วก็ธาตุดินมีนกรกฎพิจิกเนี่ยคือมันมีเกือบทุกธาตุเลยนะเอาตรงๆ คือทั้งดินน้ำลมไฟเข้ามาครบเลยอะแต่คุณไม่เอาคุณไปโฟกัสเรื่องอื่นเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามามันยังไม่ตรงสเปคแต่ถามว่าหนึ่งในนั้นตรงไทยคุณไหมตรงมากด้วยแต่ว่าเขาคีปความสัมพันธ์ไปในลักษณะที่ช้าแต่คนที่ไม่ถูกใจอะคีปความสัมพันธ์ไปค่อนข้างเร็วคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาไงดีวะจะเลือกใครดีนะสำหรับคนโสดนะคือถ้าคุณยังไม่มีสถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคตมันจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่ง มันเป็นดวงเดือนเมษานะภายในเดือนเมษานี่แหละมันจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เข้ามานะคะอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกกังวลใจแล้วนะทีเนี้ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะเลือกใครดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเลือกก็ไม่ต้องเลือกค่ะปล่อยให้สถานการณ์หรือโหราศาสตร์ดวงดาวหรือโชคชะตานำพาคนที่ไม่ใช่ออกไปเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยู่สวยๆนะคะหล่อๆโฟกัสในเรื่องของการงานการทำมาหากินของเราไปนะคะส่วนคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะเป็นจังหวะเวลาที่แบบโอ๊ย18บวกอะพูดได้ไหม <laughs> คือความรักความสัมพันธ์ดีนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาเติบโตไปได้เรื่อยๆมีความมั่นคงนะคะมองเห็นอนาคตร่วมกันนะคะเก็บหอมรอมริบร่วมกันนะ เป็นสภาวะที่มองเห็นถึงความมั่นคงในชีวิตของชีวิตคู่แล้วแล้วก็ช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้ฉันรู้สึกมีไฟอ่ะฉันรู้สึกแบบว่าฉันหลงเธอมากแฟนอาจจะหลงเรามากหรือเราอาจจะหลงแฟนมากช่วงนี้แล้วก็เป็นสภาวะ18บวกกันนะคะ คือ มันเป็นอะไรที่มัน perfect ดีอยู่แล้วอ่ะอย่างที่นาราบอกมันมีทั้ง energy ดินน้ำลมไฟเข้ามาแสดงว่าคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรมันเป็นจังหวะเวลาที่ชีวิตมันราบเรียบดีไม่มีอะไรนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลบางคนอาจจะออกแนวแบบ มันดีเกินไปปะวะออกแนวกังวลดีเกินไปก็กังวลนะสำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นเนาะทีนี้ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะนารามองว่ามันมีไพ่แห่งการแอบทำอะไรลับหลังกันอยู่นะเนี่ยนะไพ่แห่งการที่คุณเนี่ยอาจจะไประแคะระคายใจหรือคุณไปรับรู้ความจริงอะไรมานี่แหละแต่คุณก็ไม่กล้าที่จะพูดคุยออกไปหรือคุณก็มีสภาวะที่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แค่รู้สึกสงสัยคุณเลยมีความรู้สึกว่ากังวลใจไพ่จบเป็นไพ่เก้าดาบเป็นไพ่แห่งความเครียดความกังวลนะซึ่งไพ่เก้าดาบมันเป็นสภาวะที่คุณอาจจะรู้อะไรไม่จริงแล้วเก็บมาคิดเยอะคิดมากเองก็ได้นะคะคนที่มีคู่ที่คนโสดเหมือนกันอาจจะเป็นสภาวะ ขอโทษค่ะเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยอาจจะเกิดจากการงานหรือการเงินซะมากกว่าเนาะไม่ได้เกิดจากการมีชีวิตคู่หรือคนที่เข้ามาเนี่ยโอ้เยอะเหลือเกินเครียดนอนไม่หลับจะเลือกใครดีนะคะสำหรับคนโสดอาจจะเป็นสภาวะแบบนี้ส่วนคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะเรามองว่าเป็นสภาวะที่อาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนไหมหรือเป็นสภาวะที่รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างในร่างกายมันพรวดพราดมากอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นสภาวะที่เครียดหรือเป็นไมเกรนอาจจะมาจากในเรื่องของการงานและการเงินก็ได้นะคะนำมาซึ่งความเครียดเนาะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะคะบางคนนะระวังนิดนึงการใช้คำพูดกับคนรักการใช้คำพูดกับแฟนอาจจะดูตรงและแรงมากเกินไปอันนี้ถนอมน้ำใจกันนิดนึงเนาะสำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะไม่งั้นแฟนจะรู้สึก <laughs> ทำไมเธอใจร้ายทำไมเธอใช้คำพูดรุนแรงกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะเป็นอารมณ์นอยกันไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนาราจะเปิดไพ่นะคะสรุปให้สำหรับ3สถานะความรักความสัมพันธ์โดยเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะต่อด้วยคนที่มีคู่ที่มีประเด็นและตบท้ายด้วยคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นจ้า คนโสดค่ะ The Moon เห็นไหม The Moon ขึ้นมาคนมีคู่ที่มีประเด็น The Emperor นะคะ และ คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะเดี๋ยวเปิดไพ่ True Love Oracle ก่อนนะจ๊ะ คนโสด คนมีคู่ที่มีประเด็น คนที่มีคู่ไม่มีประเด็น โอเค เริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ Illusion Dream นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คนมีคู่นะ เอ้ย คนโสดนะ สภาวะที่คุณเนี่ย มันมีคนเข้ามานะ ในตำแหน่งอนาคตนะคะ มันมีคนเข้ามารวมถึงปัจจุบัน ถ้าคุณมีความรู้สึกระแคะระคายใจหรือสงสัยอะไรเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ ปล่อยให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เพราะคุณยังมีความกังวลใจอยู่นะ คนโสดไม่รู้กังวลใจเรื่องอะไรนะ ทีนี้ไพ่ True Love Oracle ออกมาบอกว่านะคะ You need you นะคะ หมายความว่าคุณอ่ะให้เป็นตัวของตัวเอง อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของคุณก็คงไว้แบบนั้นนะ เขาบอกว่า comparing yourself to others is the torture นะคะ and rob you of the chance นะคะ of being the original irreplicable นะคะ you เนาะเขาบอกว่าเราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ บางทีโอกาสที่มันเข้ามาในชีวิตคุณหรือบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะมันเป็นจังหวะเวลาที่ทำให้คุณต้องแสดงออกความเป็นตัวตนของตัวเอง แสดงออกจุดยืนของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเป็นตัวของตัวเองไว้นะคะ รู้สึกยังไงคิดยังไง เป็นคนที่ใช้ไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะ อะไรที่เรามองว่ามันไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ ก็คงมันไว้แบบนั้นแหละ ส่วนคนที่ใช่เขาก็จะยังยอมรับเราได้นะคะ อยู่กับเรา ส่วนคนที่ไม่ใช่เขาก็ออกไปก็เท่านั้นเองนะคะ คนที่มีคู่ไม่ได้คนที่มีคู่ที่มีประเด็น คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ คุณได้ไพ่ The Power Organize นะคะ Authority นะคะ and Ambition นะคะ Emperor นะคะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาคนที่มีอายุแตกต่างกันมาก หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตสูงกว่าก็ได้ ทีนี้คนคนนั้นอาจจะนำมาซึ่งความรู้สึกไม่สบายใจ หรือการที่เขาเป็นคนที่อาจจะ control คุณทุกอย่าง หรือมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่ห่างไกลกัน หรือทำให้ไม่เข้าใจกันแน่ๆแหละ เนื่องจากว่าการแสดงความเป็นตัวตนของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้มีปัญหานะคะที่ผ่านมาหรือความไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกเครียดและกังวลใจ Emperor กำลังจะมาบอกว่าไม่เป็นไรอำนาจอยู่ในมือของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณตัดสินใจอย่างที่นาราบอกมันไม่ใช่เขา มันเป็นที่ตัวเราเองนะคะ จะตัดไม่ตัดมันขึ้นอยู่กับเรานะคะ แล้วไพ่ True Love Oracle คุณได้ไพ่นะคะ Go with the flow นะคะ ก็คือปล่อยให้มันลื่นไหลไปตามเส้นทางหรือหนทางของมันนะคะ เขาบอกว่า you are on the path นะคะ of love no need to fight or force the situation trust the ship to sail where it must นะคะ เขาบอกว่าคุณอยู่บนเส้นทางนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความรัก คุณไม่จำเป็นเลยที่จะไป ไปสู้หรือไปบังคับ หรือทำอะไรควบคุมสถานการณ์นี้นะคะ ให้คุณเชื่อใจนะคะ สถานการณ์ที่เรือมันกำลังแล่นไป หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในโชคชะตาของคุณมันกำลังแล่นไปหรือนำทางของมันไป มันรู้อยู่แล้วว่ามันจะไปทางไหน เหมือนเรือกำลังวิ่งไป มันรู้ว่าท่าอยู่ตรงไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นโชคชะตาของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ มันอยู่ที่เรานะคะ แล้วโชคชะตาก็จะนำพาเรานะคะ direct เราไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อยู่กับตัวเองและคิดดูดีๆว่าแท้จริงแล้วความรู้สึกของเราลึกๆเราต้องการอะไร คนที่ใช่สำหรับเราต้องให้ทำให้เราเป็นแบบไหนเนาะต้องเป็นในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณคือคนที่ตัดสินใจชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ ต่อไปคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรนี่ไม่ไพ่ judgment บางคนที่ข่าวดีนะคะ โอกาสนะคะ บางคนนะอย่างที่นาราบอกถ้าไม่อยากมีน้อง ก็บอกก็ควบคุมตัวเอง แต่คนที่อยากมีน้องนะมีไพ่ของการกำเนิดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะไพ่ To Love Oracle คุณได้ไพ่ Love Yourself นะคะ To truly love another you must first learn to love yourself นะคะเขาบอกว่าการที่เราจะรักคนอื่นได้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์เลยนะจ๊ะที่รัก อันนี้ก็เป็นภาพรวมดวงประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่น่ารักอัปเดตให้ใหม่แบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ